manimani Channel สวัสดีค่ะ โครงการคนละครึ่งรอบเก็บตก จะเริ่มลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ ใครมีสิทธิ์บ้าง มาติดตามกันค่ะ โครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกนี้ จะเสนอครม.ในสัปดาห์หน้าวันที่ สิบเก้า มกราคม และหลังจากที่ประชุมครม.เห็นชอบแล้ว จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ขอให้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งทั้งเฟสแรกและเฟสสอง รีบใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ โดยเบื้องต้นผู้ได้รับสิทธิ์มีการใช้จ่ายแล้ว สิบสามจุดสี่ ล้านคน ยังเหลืออีก หนึ่งจุดหก ล้านคน ที่ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ซึ่งหากกลุ่มนี้ไม่มีการใช้จ่าย จะนำมาเปิดลงทะเบียนในรอบเก็บตกอีกครั้ง สำหรับผู้ที่พลาดการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เพื่อรับสิทธิ์วงเงิน สามพันห้าร้อย บาท มาเช็คเงื่อนไขคุณสมบัติกันค่ะ หนึ่ง มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน สาม ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยการลงทะเบียนรับสิทธิ์ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ